สนับสนุนรายการโดย มาลีหัวหน้าแบล็คคอฟฟี่ กาแฟดำ 100%เข้มเต็มรสชาติ ผักอบกรอบ ตราดีดีเวกจี้ โดยบริษัท GM Interfood วัดบางแพรก ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ลุงสุดๆบรรณภพครับ
ครับ ครับครับคุณเอกอัคคีครับ
<laughs>
นี่เราจะสลับกัน
นะครับโลกมันกลมนะ
ใช่
สุดท้ายเราสองคนต้องโคจรกลับมาพบกันอีกครั้ง
ดาวสองดวง
เมื่อโคจร
กลับมาพบกันไม่ชนกันนะพบกัน
<laughs> กลับมาพบกันในรายการ
เอกสิริมงคลครับ
เอกสิริมงคลนะครับก่อนหน้านี้มีรายการอะไรที่เราทำร่วมกันเยอะแยะมากมาย
ถูกต้อง
แต่นั่นคืออดีตที่ผ่านมา
ครับ
เราจะพูดถึงอนาคต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เราเอาแต่ปัจจุบันกับอนาคต
นะ ครับปัจจุบันการอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้รายการเอกสิริมงคล
นะครับ ครับ ครับ
นะครับสนับสนุนรายการโดย
กาแฟดำอารมณ์ดี Black Coffee มาริฮูน่านี่นะนี่นะ
นะครับ มาริวาน่า Black Coffee นะครับ
ครับ ครับผม
อาราบิก้าแท้ 100%
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล
นะครับแล้วก็มีผักกรอบดีๆ
ครับ
นะครับเป็นผัก5ชนิดอบกรอบ
ครับ
อยู่ในซองสูญญากาศ
ครับ
เรียกว่าสะอาดปลอดภัย
ก็นี่เป็นนวัตกรรมทางด้านอาหาร
ถูกต้อง
นะฮะทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหาร
ครับผม
ขบเคี้ยว
แล้วที่สำคัญก็คือมาริวาน่า
ครับ
แล้วก็ตัวผักกรอบดีๆได้อย.
ครับ
ถูกต้องแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วย
ก็คือ ทานได้ทุกเพศทุกวัย
ทานได้ทุกเวททุกวัย
ทุกกลุ่ม
ครับแต่กาแฟเด็กทานไม่ได้นะมันจะยังวัยยังไม่ถึง
นะครับ ใช่ใช่
ต้องเป็นผู้ใหญ่หน่อย
ครับผมครับ
นะครับแต่ว่าช่วงนี้โรคโควิด
โอ้โห
-19 กำลังระบาดทั่วโลกถ้าเป็นโคก็ขวิดไปทั่ว
นะ ครับ ครับ
การจะไปนั่งร้านกาแฟการจะไปเดินตามที่ชุมชน
ครับ
คนเยอะๆเนี่ยผมว่าอันตรายนะลุง
นอกจากอันตรายแล้วยังเสี่ยงเยอะด้วยนะหลายอย่างด้วยช่วงนี้
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ดูรายการเอกสิริมงคลทุกวันจันทร์
จันทร์
พุธศุกร์นะครับเราจะอัปโหลดคลิปใหม่
ศุกร์ ครับ
นะครับตอนใหม่ๆขึ้นไป
ออก
ส่วนวันอังคารกับวันพฤหัส
จะเป็นเอกสิริมงคล Special นะ
เสาร์อาทิตย์ก็ดูย้อนหลังกัน
ครับผม
นะครับในระหว่างที่ท่านชมรายการของเรา ดื่มกาแฟดำมาริวาน่า Black Coffee นะครับ
ครับ
เคี้ยวผักกรอบ 5 สายพันธุ์อยู่ในซองเดียว
พอดีเลย
โอ้โหพอดีแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะ
เข้ากัน ถูกต้อง
พูดเรื่องสุขภาพ
แล้วก็ เรื่องไม่ต้องไปเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยผมว่าธุรกิจหรืออะไรต่อมีอะไรก็ขยับมาออนไลน์หมดนะ
ครับ
ครับแม้กระทั่งเรื่องของพระเครื่องเรื่องของ การที่จะไปเดินสนามพระนี่เราก็โอ้โห
โอ้
มันเหมือนสนามมวยนะสนามพระคือคนเยอะ
เยอะเยอะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชมรายการแล้วอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลพระเครื่อง
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังเดี๋ยวนี้เปิดรายการมีเยอะ
ครับ
นะครับในรายการเอกสิริมงคลถามว่ามีไหมลุง
ถูกต้อง มีครับ
มีนะครับช่วงท้ายของรายการเราจะบอกว่ามีวัตถุมงคลอะไรให้ท่านสามารถที่จะเช่าหาบูชาพกพาติดตัว
มีครับ ถูกต้องแล้วยิ่งช่วงนี้เรื่องของสุขภาพเนี่ย
ได้ ครับผม
บางทีแค่ให้เรานึกถึงเรื่องราวของพระเครื่อง
ครับ
ที่มีเรียกว่าพุทธคุณความเชื่อนะของคนว่าทางด้านเกี่ยวกับการรักษาโรคภัยเกี่ยวกับการบรรเทาโรคภัยเนี่ย
ครับผม ครับ
นะครับหนึ่งในนั้นก็มี
พระอะไรฮะ
พระกริ่ง
พระกริ่ง ไภษัชคุรุพุทธเจ้า
ถูกต้องนะครับ
นะครับพระไภษัชคุรุพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระ
ครับ
ในสายที่เขาเรียกว่าสายวัชรยาน
ใช่
สายมหายานนะครับ
จากทิเบต
จากทิเบต
คือต้องย้อนความไปนิดหนึ่งอันนี้อธิบายให้ฟังเป็นนักถ้าเป็นนักประวัติศาสตร์จะรู้ดี
ครับ ครับ
คือประติมากรรมรูปเคารพ ที่เป็นเกี่ยวกับศาสนาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่นะจะมาจากทางจีน
ครับ
นะครับส่วนใหญ่เลย เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยจีนเขาจะมีช่างตีเหล็กช่างทำนู่นทำนี่สังเกตดูนะ
อ๋อครับครับครับ
เขาจะมีศิลปะเยอะมากเลย
ครับ
แล้วศิลปะบางอันก็มาจากเปอร์เซียมั่งอะไรต่างๆมั่งเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วทิเบตนี่ก็เป็นแห่งหนึ่งที่จะมีเรื่องนี้อยู่เยอะ
ครับ
นะครับเพราะว่าในยุคก่อนเนี่ยทิเบตก็คือรัฐหนึ่งอ่ะ
อืม เป็นอาณาจักร
อาณาจักรหนึ่งอ่ะเขาจะมีกษัตริย์ปกครอง
อ่า ครับผม
แล้วก็จะสัมพันธ์กับประเทศนู้นประเทศนี้
อ่า
สมัยก่อนนี่นะ
แต่ก่อนไม่มีประเทศไงเป็นอาณาจักรนู้นเมืองนั้นเมืองนี้
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วเมืองจีนไปเกี่ยวอะไรกับทิเบต
ก็ในยุคนั้นน่ะช่วงของพระเจ้าถังไทจงอ่ะ
ครับ
จักรพรรดิถังไทจงอ่ะ
จักรพรรดิถังไทจงราชวงศ์ถัง
ท่านมีสนมเยอะมีลูกเยอะ
ครับ อ่า
ก็ส่งไปสัมพันธไมตรีแต่งงานกับคนนั้นคนนี้
ประเทศ อาณาจักรต่างๆครับ
ถูกต้องแล้วก็ส่งลูกสาวไป แต่งงานกับกษัตริย์ของทิเบต
อ๋อ
กษัตริย์ทิเบตเนี่ยท่านก็มีมเหสี
ครับ
อยู่เนปาล
อีกองค์หนึ่ง
ก็มาอยู่ด้วยกัน
เป็นพระมเหสีซ้ายขวา
นับถือศาสนาพุทธแล้วช่วงนั้นเนี่ยการสร้างรูปเคารพเนี่ยก็จะมีมากทั้งเป็นหลายปางนู่นปางนี่
ครับ อืม ครับ
เยอะแยะมากมายและหนึ่งในนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ
พระไภษัชคุรุนี่แหละ
นี่แหละครับ ถูกต้อง
เป็นปางที่เรียกปางทิเบตคือถ้าพูดกันง่ายๆ
เออ
พระกริ่ง
ใช่
พระกริ่งทิเบตพระกริ่งจีน
ใช่
เพราะถ้าสังเกตพระกริ่งเนี่ยพระเนตรจะฉีกขึ้นเรียกพระกริ่งจีนเข้ามาก่อน
ครับ ใช่
กิ่งหนองแซกิ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะมาในทางไหนจะมาในทาง
อืม
กัมพูชา
นี่คือการก่อกำเนิดผมกับเพื่อนผมที่ทำมาโลน่าแบล็คคอฟฟี่ขึ้นมา เพื่อ ให้เราได้ ทำสิ่งที่เรารัก ได้อย่างไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังถ้าหากเรามีโอกาสที่จะทำ ลองดูครับ เข้ม ดังพิธีของคนใต้เลย
มาลีหัวหน้า Black Coffee ลงมือทำคือคำตอบ
พระกริ่งอย่างที่บอกว่าจะเจอที่เขาเรียกพระกริ่งหนองแซพระกริ่งบาเกง
ครับ อ่า ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พระกริ่งบาเกงเนี่ยอยู่ที่กัมพูชา
ก็ อยู่ที่กัมพูชา
เสียมเรียบเมืองเสียมราชหรือเมืองเสียมเรียบนะครับ
ใช่ ก็เชื่อกันว่านะเป็นการที่สร้างไว้โดยพระเจ้าชัยบรมันที่ 7นะครับท่านสร้างไว้
ครับ ครับ ก็เรียกภูเขาก็คือเขาพนมบาเกงนะครับด้านบนจะมีปราสาทหินด้วย
นะ ครับ
นะครับแล้วก็มีการเจอพระกริ่งที่นั่นแหละมีทั้งกริ่งบาเกงกริ่งตั๊กแตนกริ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ แล้วก็พระกิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาสู่ฝั่งไทยเพราะด้วยสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
มีสัมพันธ์กันอยู่
ก็เรียกประเทศราช
นะเขาก็ต้องบางทีส่งเครื่องบรรณาการมายังบ้านเราอะไรต่างๆนะครับ
นะครับ ครับ ก็เลยพระกริ่งก็เลยมาเข้ามาอยู่ในรั้วในวัง
ครับ ถูกต้องครับก็มีเรื่องไม่ใช่เรื่องเล่านะเป็นบันทึก
ใช่ไหม ครับ
ของกรมพระยาดำรง
ครับ
ท่านบันทึกว่าท่านเดินทางไปเขมร นะจะมาสืบเรื่องของพระกิ่งองค์เล็ก ที่ตาเคยมอบให้ อันนี้ก็มีบันทึกไว้
ชัดเจน
ชัดเจน
ไปอ่านได้ในหนังสือตำนานโบราณคดี
ครับ ถูกต้องนะ
นะครับมีบันทึกที่ชัดเจน
ครับ
แต่ว่าพระกริ่งนั้นน่ะกรมพระยาดำรงและส่งมอบยังไงให้ใครยังไง
ครับก็คือตอนที่ท่านบอกว่าในบันทึกว่าท่านได้รับตอนเป็นเด็ก
ครับ
นะครับจากคุณตา ท่านก็มอบให้กับพระอุปัชฌาย์
ของท่าน
ของท่าน
ก็คือของพระองค์อ่ะ
นะครับก็คือ กรมพระยาปวเรศ
ครับ
นะครับแล้วท่าน กรมปวเรศก็มันนำมาทำในพิธีน้ำมนต์ใช่
น้ำมนต์ใช่ไหม คือเรื่องของเรื่องว่า มี พระนะครับพระชั้นผู้ใหญ่
ครับ ครับ
อาพาธ
ครับ
นะครับปวดท้อง ท่านก็เลยได้นำเอาพระกริ่งที่ได้รับมอบมาเนี่ยแช่
ครับ ใช่
ในครอบน้ำมนต์
ใช่เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่คือเอางี้ก่อนท่านศึกษาเรื่องราวของพุทธคุณต่างๆเยอะพอสมควรแล้วก็รู้ว่าอ๋อพระกริ่งนี่คือเขามาทำน้ำมนต์นะ
ศึกษาเรื่องนี้ ครับ ครับ ก็แช่ในครอบน้ำมนต์หรือบาตรน้ำมนต์
ใช่ใช่
หรือขันน้ำมนต์นั่นแหละนะครับและอธิษฐานนะครับเพื่อขอให้น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ กลายเป็นยา
กลายเป็นยา
เพราะว่า ท่านถือหม้อยาอยู่
พระกริ่งเนี่ยถือหม้อยา
ใช่
ก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมที่เชื่อกันนะในปฏิบัติว่าถ้าเกิดว่าพระที่จะแช่ในครอบน้ำมนต์
ใช่ ครับ
ก็ต้องเป็นพระกริ่ง
ใช่
นะครับเป็นพระกริ่งแล้วก็ถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์บางทีโลหะ
ครับ อืม ครับ
แร่ธาตุในโลหะต่างๆนะครับซึ่งพระโบราณเนี่ยจะมี
อืม ครับ
ชนวนที่หายากอ่ะ
มีโลหะเอาเนี่ยโลหะวิเศษ
9 ชนิดใช่ไหมที่เขาสร้างพระกริ่ง
เออเยอะเยอะ ครับเยอะ
เรียกว่าเสด็จกลับผิวได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเป็นที่มานะครับของพระกริ่งปวเรศ
ครับ ใช่
ก็มีการสร้างพระกริ่งขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ก็มีบันทึกว่ามีการสร้างเริ่มต้นยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้
ครับ
ก็สืบเนื่องมาจากพระกริ่งจากเขมร นี่เป็นต้นแบบ
ครับ
เป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบแล้วเมื่อก่อนเขาบอกเวลาสร้างพระกริ่งเขาจะสร้างพระชัยวัฒน์ด้วย
เป็นต้นแบบเลย ครับ ใช่ครับ
คู่กัน
ใช่ครับก็คือ
นะครับเพราะพระชัยวัฒน์จะสร้างนำเลิกก่อนนำใช่ไหม
อืมครับผม
แล้วก็จะเป็นสร้างพระกริ่ง
ใช่ครับครับ
นะครับ ลุงไม่สงสัยเลยผมถือพระกริ่งอะไร
อ๋อนี่ผมกำลังจะถามอยู่พอดี <laughs> นะครับว่าที่มีอยู่นี่เสียงกริ่งดังชัดเจนเลยนะ
ครับ
นี่คือพระกริ่ง
นี่คือพระกริ่งอู่ทองรุ่นแรกนะครับพระกริ่งอู่ทองรุ่นแรก
อะไรครับ อืม ครับ
ก็คือสร้างย้อนยุค หรือ
ย้อนยุค
สร้างเลียนแบบพระกริ่งโบราณ
ครับ ครับ
นะครับโดยทางวัดเขาทำเทียม นะครับที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ เดี๋ยวผมขอเล่านิดนึง
ครับผม
พระกริ่งอู่ทองเนี่ยเป็นพระกริ่งหน้าไทย
ครับ
นะฮะซึ่งจะมีความแตกต่างกับพระกริ่งบาเกงหรือพระกริ่งทางฝั่งเขมร
ที่เป็นหน้าจีน
เป็นพระกริ่งหน้าจีน
ครับหน้าไทยแต่ว่าเป็นศิลปะที่ค่อนข้างจะย้อนไปทางขอมนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีพระพักตร์ที่ค่อนข้าง
ครับ ครับ ใช่ อืม
กว้างอะไรหน้าเหลี่ยม
อ่าอ่า
นะครับพระพักตร์ถ้าพูดภาษาบ้านเรานะ
ครับ
ในการจัดสร้างพระกริ่งอู่ทองรุ่นแรกนะครับ
ครับ
วัดเขาทำเทียม
อืม
นะครับ อำเภออู่ทองจังหวัด สุพรรณบุรี
ครับ
นะครับ น่าสนใจตรงที่ว่าตรงใต้ฐานเนี่ยเป็นอักษรปาละวะ
อืม
นะครับที่เป็นภาษาโบราณ
อืม เนี่ยผมกำลังจะถามคือสอนอะไร
นะครับ อ่านว่าหุบเขาแห่งดอกไม้
หุบเขาแห่งดอกไม้
ปุษยคีรี
อ๋อ
นะครับ ก็หมายถึงพื้นที่บริเวณเมืองอู่ทองโบราณ
ครับ
วัดนี้มีการสันนิษฐานว่าเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินสุวรรณภูมิ
อืม
นะครับแล้วก็
อันนี้
มีจารึกอักษรปรวะนี้ไว้ว่าปุษยคีรี
ต้องเล่าย้อนความไปตั้งถึงยุคหลังพุทธกาลนิดนึง
ใช่ครับ
ที่มีที่พระเจ้าอโศกมหาราชใช่ไหม
ครับส่งธรรมทูตพระธรรมทูตเดินทางมา
อื มครับ ครับครับ
ก็มีความเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะงั้นคนที่ไปเยือนพิพิธภัณฑ์อู่ทองนะครับจะไปเจอแผ่นจารึกแผ่นหินแผ่นศิลา
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับที่มีการขุดพบ
ครับ
เจอที่บริเวณวัดเขาทำเทียม
อืม
นะครับซึ่งอยู่เชิงเขา
ครับ
นะครับมาเก็บไว้
อืม
ที่พิพิธภัณฑ์
ครับ
มีอักษรปรวะนี่แหละที่เขียนว่าปุษยคีรีหรือแปลว่าภูเขาแห่งดอกไม้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับซึ่งสันนิษฐานว่าสมัยโบราณ
ครับครับ ครับ
นานโพ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
ภูเขาลูกนี้คงจะ สวยงามมากนะดอก
คงจะมีแต่ดอกไม้
ไม้สวยงามมากนะครับ
อืม ครับผม อ่า
พระเจ้าอาวาสนะครับ พระมหาพิชัย
ครับ
นะครับ ท่านก็มีดำริให้สร้าง เมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้ว 2562 นะครับ ก็เลยมีการสร้างพระกริ่งอู่ทองขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการตามรอย พระไภษัชคุรุพุทธเจ้า
ครับ
นะครับเป็นรุ่นแรกเลย
ครับ
นะครับ การจัดสร้างเนี่ยต้องบอกว่าชนวนมวลสารนี่สุดยอด สุดยอดมาก
ครับเอาคร่าวๆสิมียังไงบ้าง
108 เกจิ อาจารย์จานแผ่นยันให้
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าเหนือสุดนี่ก็ครูบาบุญชุ่ม
อ๋อ
อธิษฐานแผ่น
ครับ
เขาเรียกแผ่นชนวน นะครับให้ก็มีลูกศิษย์ของท่านก็มอบให้มานะครับ แล้วก็ครูบาต่างๆในทางภาคเหนือ
ครับ
นะครับ ส่วนทางภาคอีสานนี่ก็มีเยอะนะครับหลวงปู่สอ ที่สุรินทร์
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ หลายท่าน
ครับ
นะครับ ทางภาคใต้เนี่ยก็บอกว่าเจ้าอาวาส วัดสำคัญสำคัญทางภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเขาอ้อ
ครับ
วัดเขาอ้อวัดดอนศาลา
ครับ
นะครับ ก็มอบให้นะครับ ถือว่า เป็นพระกริ่ง
ครับ
ที่มีชนวน ครบทุกภาคของประเทศ
ครบทุกภาค ก็108เกจิก็ต้องหมดอ่ะ
หมดเลย
หมดเลยแล้วก็ชื่อดัง
แล้วก็
เท่าที่ทราบนี่ ทั้งแถบอยุธยาก็มี
มีครับมีครับ
อ่างทองก็
มา
หมด
หมดแล้วก็ทำพิธีเท ก็เรียกเททองนะครับเททองนำฤกษ์
ครับ
ที่หน้าองค์พระใหญ่ตรงหน้าผา
อ๋อนึกภาพออกแล้ว
นะครับหน้าผา ติดกับวัด เขาทำเทียม
ครับ
นะครับจนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสะอิ่ง
อ๋อเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับครับ
ก็เมตตาเป็นประธาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ทั้งคุณค่าของพุทธศิลป์ได้ทั้งพุทธคุณ
ครับ
นะครับเพราะว่าประกอบพิธี ที่ครบถ้วน
ครับ
นะครับ
ครบถ้วนคือ มีวัตถุที่เป็นมงคลเยอะครบมาก
ถามว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อช่วงเนี้ยมันเกิดวิกฤตความกลัวในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมครับ
ครับ
ความกลัวในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ อยากจะมีวัตถุมงคล ที่
เกี่ยวกับด้านนี้
ที่เป็น
บรรเทา
เยียวยาใจอ่ะ
บรรเทาเบาบาง
ถูกต้อง
นะครับเพราะว่าจริงแล้วเรื่องของอาการป่วยในกำลังใจก็ต้องมาก่อนนะ
สำคัญ
กำลังใจต้องมาก่อนอันดับหนึ่งเลยแหละ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ที่สนใจนะครับจะเช่าหาบูชาพระกริ่ง ทางรายการเรามีนะ มีแบ่งปันให้เช่าบูชากันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวในช่วงท้ายรายการจะมีการขึ้นรายละเอียดหรือว่าติดต่อเข้ามาใน inbox ก็ได้
สอบถามทาง inbox
ของเฟซนะครับของแฟนเพจเอกสิริมงคลเนี่ยแหละครับ
ครับ
นะครับ นี่เนื้อหล่อดินไทย นะครับ ว่าราคาเช่าหาอะไรเป็นอย่างไรสอบถามได้
สอบถามได้นะ
นะครับจำนวนก็มีไม่มาก จะแบ่งปันกัน
มีไม่มาก
มีไม่มาก
เหลือน้อยแล้ว
ครับผม
นะต้องบอกอย่างนั้นของดีมีน้อย
ใช่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย
นะ ครับ
อย่างที่อยู่ที่ลุง องค์ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ลุงส่องแล้วเป็นยังไงบ้างให้ลุงส่องดูดิ
นี่ผมส่องมาแล้วก่อนเข้ารายการส่องแล้วก่อนเข้ารายการที่อธิบายให้ทราบ
ส่องแล้วเหรอ อ๋อเป็นไง ครับ
ก็คือเนื้อหาสาระ
ครับ
ดีมาก
ดี
นะฮะดีมากเนื้อหาสาระดีมากแล้วก็จริงๆแล้วที่ผมบอกว่าเป็นพระกริ่ง หน้าไทย
ครับ
คือมันมีประวัติ
เป็นยังไงฮะ
ในช่วงของการสร้างพระกริ่งในยุครัตนโกสินทร์เนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่รู้กันนะครับกรมพระยาประเวศท่านเป็นผู้สร้าง
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะโด่งดังแล้วก็รองมาก็คือทางวัดสุทัศน์
ก็พระสังฆราชแพร
ถูกไหม ท่านก็สร้างตามเรียนแบบตรงนี้
ก็ตามรอยครู
ใช่ตามรอยครูจะมีหน้าไทยหน้าจีนอะไรต่างๆเนี่ยแต่ตามประวัติบันทึกเรือจริงๆแล้วเนี่ยเสียงกิ่งสุดเพราะมากเลย
ครับ ครับ
บันทึกจริงๆก็คือกรมประเวศท่านสร้างให้ร.5 ตอนที่ขึ้นครองราชย์
ครับผม
ครั้งตอนที่ฉลองการครองราชย์ครั้งที่2นะครับก็คือ2416
ครับผม
ตอนนั้นท่านอายุครบ20 ปี
ครับ
ท่านบวชเป็นพระภิกษุ นะครับแล้วก็ฉลองครองราชย์ครั้งที่ 2ท่านก็สร้าง2แบบ
ครับ ครับ
ก็คือหน้าไทยกับหน้าจีนอันนี้เฉลยให้ฟัง
หน้าไทยกับหน้าจีนเฉลยให้ฟังแต่ว่าที่อยู่ในรายการที่นำมาแสดงตรงนี้นำมาโชว์ตรงนี้เนี่ยเป็นพระกริ่งอู่ทอง
เฉลยให้ฟัง ครับ ครับ นำมาโชว์ ครับ พระกิ่งอู่ทอง
นะครับรุ่นแรก
ครับ
นะครับเรียกว่าตามรอยครู
ตามรอยครูถูกต้องครับถูกต้อง
เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็สามารถสอบถามได้
ครับ
นะครับแล้วก็ เชื่อว่ามีพุทธคุณที่ครบเครื่องผมว่าพระเครื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับขอให้ผู้ที่นำไปบูชาพกพาติดตัวเนี่ย
ครับ ครับ
มีใจศรัทธา
ใช่ใช่
รับรองว่าพุทธคุณนะบังเกิดแน่
อยู่ที่ศรัทธาอยู่ที่ความเชื่อ
ใช่ไหม ครับ
เราศรัทธาเราความเชื่อเราก็นับถือ
ครับ
รักษา เรารักคือคำว่ารักษานี่สำคัญนะ
ครับ
รักษาไม่ใช่ว่ารักษาตัวเองนะรักษาปฏิบัติ
ครับ
นะครับถือศีลให้ครบ
แล้วถือศีลภาวนา
เนี่ย
รักษาศีล
รักษาศีลเนี่ยเขาเรียกว่ารักษา
ครับ
เรารักษาตรงนี้มันก็จะค่อยๆดีขึ้นทุกอย่าง
เมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้คำที่พูดอยู่บ่อยคือความเชื่อนำมาซึ่งศรัทธา
ครับ ครับ
และพลังแห่งศรัทธาจะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์
ครับ
ใช่ไหมปาฏิหาริย์คือความสำเร็จอะ
ใช
ถ้าเราศรัทธาอะไรเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันดี
่ ครับ
ความดีมันก็บังเกิดมันก็ปรากฏใช่ไหมยิ่งในยุคนี้เนี่ยที่โรคภัยไข้เจ็บกำลังระบาด
นะครับ ครับ ครับ
นะครับโควิดกำลังขวิดอยู่ทั่วโลกเนี่ย
ครับ
ผมว่า สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือทางใจ
ถูกต้อง
ทางใจเนี่ยเราต้องจิตใจต้องเข้มแข็ง
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับต้องมีความศรัทธา
ใช่
ในชีวิต
ใช่
การสวดมนต์ไหว้พระ อยู่ที่บ้านก็ได้นะครับอยู่ที่บ้านไหว้พระสวดมนต์
ครับ
ก็ทำให้จิตใจเรานิ่งให้เรามีสมาธิ
ใช่ แล้วก็ขอให้ประเทศไทยเราผ่าน
วิกฤตไปให้ได้
เรื่องตรงนี้ไปให้ได้
ผมเชื่อว่าผ่านได้นะ
ผ่าน
ผมเชื่อว่าผ่านได้เพราะว่าเมืองไทยเมืองพุทธเมืองไทยเป็นเมืองที่
ถูกต้อง ครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะมาก
มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประเทศไทย
โอ้มีพระสยามเทวาธิราช
ใช่ครับ
นะครับมีพระพุทธชินราช
ใช่
มีโอ้หลวงพ่อเยอะ
หลวงพ่อทวดหลวงปู่โตนะครับเยอะแยะ
หลวงพ่อโสธรอะไรเยอะมาก
แล้วทีนี้มีอยู่
ครับ
อย่างหนึ่งแม้ก่อนจะจบรายการเบรกเทปนี้นะ
ครับ
ผมเห็นองค์เนี้ย คุณเอกมาวางทำไม
อ๋อ เกือบลืมเลยถ้าลุงไม่บอก
ยังไงฮะ
นะครับด้วยความที่บอกว่ารายการของเราเป็นรายการที่นำสิ่งที่เป็นมงคล
ครับ
มาสู่ทุกท่านที่รับชมรายการของเรา แต่5ท่านนะครับ5ท่าน
ครับ
จะได้รับ พระสมเด็จ
ครับ
นะครับพระสมเด็จรศ235นะครับพระสมเด็จรศ235
สร้างในปีรศ235
ด้านหลังนี้เป็นยันอุณาโลม
ครับ
นะครับออกแบบโดยอาจารย์ช่วงมูลพินิจศิลปินแห่งชาติ ออกแบบให้เป็นการเฉพาะ
ครับ
นะครับผมเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้าง รุ่นนี้นะครับเป็นสมเด็จชินฟักพิมพ์นิยมเลย
เนื้อหามวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โหเยอะมากถ้าใครอยากรู้ถ้าคนที่ได้ไปนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลให้เพราะครบถ้วนจริงๆเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์เกศทะลุซุ้ม
ครับ
นะครับคือตรงเศียรของท่านเนี่ยนะทะลุซุ้มขึ้นไปเลย นะครับก็จะมอบให้5รางวัล5ท่าน
5ท่าน
5ท่านไม่ต้องมีรางวัลหรอกเพราะเรามอบให้
กดไลค์กดแชร์
ครับ Subscribe
Subscribe
ครับ
บางคนเขาเรียกสับตะไคร้
<laughs>
Subscribe นะใน YouTube นะเดี๋ยวทีมงานจะ แรนดอมหาผู้โชคดี
รวมไปถึงในแฟนเพจด้วย
แฟนเพจด้วย
นะครับก็ลุ้นรับกันได้นะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ผม
ชนวนมวลสารผงพุทธคุณต่างๆเนี่ยเยอะมากและปลุกเสก16 วาระ
16 วาระเลย
ใช่ครับไม่มีให้เช่าตามศูนย์พระเครื่องที่ไหนเลย
ไม่มี
เพราะว่าตอนที่ผมดำเนินการจัดสร้างนะผมสร้างเพื่อจะมอบให้กับผู้ที่อ่านหนังสือ
ครับ
ของผมนะครับก็อยู่คู่กับหนังสือ
ครับ
นะครับพระสมเด็จอุณาโลมทรงจิตรดา
ครับ
แล้วก็เปิดตำนานพระสมเด็จ
ครับ
นะครับหนังสือเล่มนั้นน่ะจะมีสองเรื่องสำคัญ
อันนี้แต่ผมจะไม่ผิดนะ
ครับ
ก็คือ พาไปปลุกเสก
ครับ
ที่ วัดพิจิตรสงคราม
ไปด้วย
หลวงพ่ออุดม
หลวงพ่ออุดมก็
ท่านเมตตาเสกนี้ให้
ใช่ครับ
หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว
เสกด้วย
แล้วก็หลวงปู่ทองวัดปรสัตว์ซึ่งตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่นะตอนท่านมรณภาพแล้ว ท่านก็
เสกให้นะครับอธิษฐานจิตให้คือเสกเดียวเนี่ย
ครับ
16 วาระ นะครับ16 วาระ
ครับ
แล้วก็พุทธาภิเษกเนี่ยที่วัดบางแพรก
ครับ
อำเภอบางบัวทองจังหวัดจันทบุรี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากได้นะครับเดี๋ยวเราจะมอบให้
กดไลค์กดแชร์
ครับ
Subscribe Subscribe
นะครับทั้งในส่วนของที่เป็น YouTube แล้วก็ในส่วนที่เป็นแฟนเพจเอกสิริมงคล
ถูกต้อง
นะครับก็ถือว่าเป็นที่สุดของวัตถุมงคลที่มอบให้
ใช่ใช่
ในช่วงที่เราจะฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรา
ครับกาแฟดำอารมณ์ดีมารีโฮน่าแบล็คคอฟฟี่ครับ
ครับผมแล้วก็ผักกรอบดีๆนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัท GM Interfood
ครับ
แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัด บางแพรก
ครับ
นะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ครับผม
นะครับท่านพระครูเกษมธีรคุณ ท่านก็เป็นประธานที่ปรึกษาของรายการเรา
ครับผมครับ
นะครับท่านก็เมตตาให้กับทางทีมงานเสมอมานะครับและนี่คือรายการเอกสิริมงคล
ครับ ครับผม
ปฐมฤกษ์
นำเลิก
นำฤกษ์ด้วยมอบ
<laughs> นำเลิกด้วยใช่
พระสมเด็จ นะครับนำฤกษ์ด้วยการบอกเล่าเรื่องราวของพระกริ่ง
นะครับ ครับผม
อู่ทองรุ่นแรก
ครับ
พระไภษัชคุรุพุทธเจ้าใครสนใจอยากเช่าบูชา
ครับ
ติดตามได้ในรายการ
ใช่ครับ inbox มาถามได้ด้วย
นะครับและ ได้ด้วยนะครับและวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับ
ได้ครับ ครับผม
ผมเอกอัคคีครับ
กับผมสุดๆบรรณภพครับ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ